ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนชาวสวนปาล์มเรียกร้องให้กระทรวงพลังงานใช้น้ำมันปาล์มผสมกับน้ำมันดีเซลต่อไปนะ <laughs> จะบอกให้
พี่น้องเราเป็นชาวจังหวัด
ฉันเป็นชาวสวนไม่ควรคู่ เธอนั้นเป็นครูสูงเกินไป
อำเภอบางสะพานตำบลกำเนิด
วันก่อนไปนั่งคุยกับกลุ่มปาล์มแปลงใหญ่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทำให้ทราบว่าพวกเขาไม่อยากให้กระทรวงพลังงานผลิตน้ำมันดีเซลชนิดใหม่ขึ้นมาโดยไม่มีส่วนผสมของน้ำมันปาล์มเพราะจะทำให้ราคาปาล์มของเกษตรกรร่วงลงไปอีก
กลุ่มสิบล้อเคลื่อนไหวน้ำมันแพงเพราะน้ำมันปาล์มจริงๆที่มันแพงตลาดโลกตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาถึงมีนาจะเหลือ บี ห้า เพราะนั้นน้ำมันปาล์มที่จะเอาไปผสมน้ำมันเป็นดีเซลก็จะลดตามส่วนพอลดปั๊บผลผลิตที่ได้มันก็จะมาสะเทือนกับรายได้ของเกษตรกรทั้งๆที่เมื่อก่อนหลายรัฐบาลสนับสนุนให้ปลูกปาล์มน้ำมัน
น้ำมันปาล์มผสมอยู่ในดีเซล
บี ยี่สิบ น้ำมันร้อยลิตรผสมไบโอดีเซลยี่สิบลิตร
ก็เลยมาตกหนักที่พี่น้องชาวสวนปาล์ม
ครับผม
ประธานมั่นใจถ้าน้ำมันปาล์มเราได้เข้าไปมีส่วนกับน้ำมันมันจะฉุดให้ราคาเสถียรขึ้น
ครับ
ชาวปาล์มอยากให้ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันแทนการทำให้ชาวสวนปาล์มเกิดความทุกข์
ทำไมรัฐบาลไม่ยอมเสียสละภาษีสรรพสามิตทำไมไม่เฉือนเนื้อตัวเองออกในบางส่วนแทนแก้ปัญหาที่ตัวเองให้กลุ่มเกษตรกรทะเลาะกับสิบล้อโยนบาปให้ผู้บริโภคบริโภคน้ำมันแพงหนึ่งร้อยบาทภาษีสรรพสามิตยี่สิบหกบาทถ้ารัฐยอมลดภาษีสรรพสามิตหารายได้จากที่อื่นมาชดเชยแต่รัฐไม่ทำ
วันนี้เขาเดือดร้อนจะต้องมองเราด้วยใช่ไหมครับ
สรุปได้อย่างนี้อย่างนี้ว่าการแก้ปัญหาน้ำมันแพงหลุดเปาะนี้ก็ยังไปกระทบกับเปาะนู้นอยู่ครับ
แม่นบอ
ปลูกปาล์มน้ำมันเอาไว้มีรายได้ทุกยี่สิบวันเอ้าปาล์ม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 น้ำมัน
ปลูกปาล์มน้ำมันเอาไว้ เอ้า ปาล์ม
ปาล์ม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 น้ำมัน
ปาล์มน้ำมันเฮ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณจึงอยากให้ทุกคนและผู้รับผิดชอบมองให้ลึกลงไปถึงผลกระทบของเกษตรกรชาวสวนปาล์มด้วยนะ <laughs> จะบอกให้บางสะพานประจวบคีรีขันธ์
ประจวบประจวบคีรีขันธ์บางสะพานบ้านฉันคือสวรรค์อันวิไล แม่มาพระ